มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยความในใจแอนโทเนียครั้งแรกหลังชวดมงที่สามเวทีจักรวาล เธอเก่งมากนะคะ เชื่อว่าทำเต็มที่แล้วจริงๆสำหรับแอนโทเนียโพซิล ที่ล่าสุดนะคะ คว้ารองอันดับที่หนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม นับเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยในรอบหลายทศวรรษนะคะ ที่สามารถเข้ารอบลึกได้ขนาดนี้ค่ะล่าสุดนะคะ แอนโทเนียโพซิลได้โพสต์ผ่านทาง ไอ จี กลั่นความในใจถึงแฟนๆ พร้อมขอบคุณทุกการ support และกำลังใจที่ส่งไปให้ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่า ไม่มีคำพูดใดสามารถอธิบายความรู้สึกของฉันตอนนี้ได้ ทุกอย่างบนเวทีคืนนี้เพื่อประเทศไทย เพื่อทุกคนที่เชื่อในตัวฉัน และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของฉัน ขอโทษที่ไม่สามารถนำมงกุฎกลับบ้านได้และรู้สึกขอบคุณตลอดไปสำหรับความรักและการสนับสนุนทั้งหมดที่ได้รับตลอดการเดินทางครั้งนี้ หากปราศจากการสนับสนุนของคุณ ฉันคงไม่ได้ยืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ อย่างที่เคยบอกไปไม่ใช่มงกุฎและสายสะพายที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่คุณทำกับแพลตฟอร์มที่คุณมีนั้นสำคัญที่สุด ฉันจะทำงานต่อไปเพื่อมุ่งสู่ความฝัน และหวังว่าทุกคนจะร่วมเดินทางไปกับฉันในทุกเส้นทางที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ฉันหวังว่าฉันจะยังคงเป็นแสงสว่างนำทางให้กับทุกคนที่มีความฝัน ความฝันที่รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ กล้าที่จะก้าวแรกนั้น เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าเส้นทางนั้นจะพาคุณไปที่ไหน และคุณจะพบกับใครบ้างระหว่างทาง ฉันรักคุณทุกคนจากก้นบึ้งของหัวใจ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง เผยความในใจแอนโทเนียครั้งแรกหลังชวดมงที่สามเวทีจักรวาล ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีดี ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ